มาครั้งนี้ก็สรุปความกันได้ว่าในระยะเวลาเนี่ยนะครับในช่วงที่คุณทักษิณอยู่ต่างประเทศนั้น คุณทักษิณมีความแข็งแรงทางการเมืองมากที่สุดเพราะคนไทยเนี่ยจำภาพสุดท้ายของคุณทักษิณคือการถูกยึดอำนาจ
ค่ะ
และคุณทักษิณก็บอกว่าถูกกลั่นแกล้งจากคณะยึดอำนาจเป็นเพราะเนี่ยนะครับคณะยึดอำนาจตั้งคตสเกิดปรากฏการณ์ตุลาการภิวัตน์แต่เมื่อคุณทักษิณกลับมานั้นก็ไปสารภาพสิ้นว่าเคารพในกระบวนการยุติธรรมยอมรับว่ากระทำความผิดจริงและบัดนี้สำนึกแห่งการกระทำนั้นแล้วและเป็นการสารภาพต่อพระเจ้าแผ่นดินแม้ว่าเหตุผลเนี่ยนะครับในการกลับมาอ้างว่าจะมามาเลี้ยงหลานขออนุญาตกลับมาเลี้ยงหลานผมแก่แล้วแต่ว่าทุกเรื่องไม่ได้เป็นอย่างนั้นกันมาตั้งแต่ต้นเพราะฉะนั้นเนี่ยนะครับคุณทักษิณต้องคิดมากที่สุดแต่ผมเนี่ยค่อนข้างจะเชื่อกันไปว่าคนเราถ้าต้องการที่จะนะครับเผชิญกับชะตากรรมนะครับตามที่บอกว่าเคารพในกระบวนการยุติธรรมนั้นนะครับตัวเองไม่มีความจำเป็นจะต้องไปถึงดูไบและเนี่ยนะครับถ้าจะพบแพทย์รุ่งเช้าก็ไปได้ไม่กลัวจะห้ามอะไรนะครับยืนยันว่าไปเอาเจ้าหน้าที่ไปด้วยก็ได้นะครับแต่ว่าทั้งหมดมันไม่ใช่เพราะองคาพยพที่ไปก็คือชุดรักษาความปลอดภัยและก็คนทำครัวนะครับมันมองปรากฏการณ์นี่นะครับและการเติมน้ำมันนั้นมันเป็นการอธิบายเจตนาตั้งแต่ทีแรก
ค่ะ
นะครับแต่ว่าเขาจะมาโพสต์ว่าเขาจะไม่กลับมาเนี่ยนะครับวงโหวตนายกเนี่ยนะครับยิ่งจะเจ๊งบงหนักเข้าไปอีกนะครับสถานการณ์โรคแทรกเต็มกันไปหมด
แต่ก็โทรกลับมาอีกนะคะยังไงก็จะกลับ
โทรศัพท์โทรได้โทรได้ทุกเมื่อนะครับไอ้ประเด็นของคุณทักษิณเนี่ยอะไรก็ได้ตลอดระยะเวลาเนี่ยครับช่วงที่เคยรู้จักกันก็ก็มีหลากหลายตอนแต่ว่าที่ผมมองก็คือว่ามันก็พิสูจน์ได้ง่ายอยู่แล้วว่าวันจันทร์ที่แปดนี่มาหรือไม่
ค่ะ ค่ะ คือถ้าถ้าฟังแบบนี้หลายคนเชื่อว่าน่าจะไม่มา และถ้าสมมุติว่าไม่มาจริงๆในส่วนศาลคุณจตุพรบอกอย่างไรก็ไม่กระทบศาลสั่งอยู่ดีแล้วอนาคตของลูกสาวล่ะคะ
ก็คดีของคุณอุ๊งอิ๊งก็อีกยาวไกลในทางการเมืองนั้นเนี่ยนะครับจากปรากฏการณ์เรื่องคลิปคำวินิจฉัยและถ้าคุณทักษิณเนี่ยนะครับไม่กลับมาเนี่ยการอยู่ต่างประเทศของคุณทักษิณไม่เหมือนเหมือนเมื่อช่วงสิบเจ็ดปีที่แล้วอีกต่อไปเพราะในช่วงสองปีที่ผ่านมานั้นคุณทักษิณจะรู้ตัวหรือไม่รู้ตัวก็ตามคุณทักษิณทำลายแนวร่วมมวลชนอารมณ์ของประชาชนที่เคยมีความศรัทธาต่อคุณทักษิณนะครับเกือบหมดสิ้นยังมีเหลืออยู่บ้าง
อืม
นะครับแต่ผมภาษาผมก็บอกว่าเกือบหมดสิ้นพี่น้องคนเสื้อแดงผมเชื่อว่าหูตาสว่างนะครับกับคนที่เขาชีวิตไปแลกให้นะครับทั้งตายเจ็บติดคุกกันระเนระนาดกันไปหมดผมก็เป็นคนหนึ่งในนั้นแต่บังเอิญผมฟาดกันมาก่อนที่จะกลับมากันไม่กี่วันนะครับว่านะครับว่าคุณทักษิณที่พูดถึงผู้กองธรรมนัสรู้สึกผิดที่ไว้ใจคนผิดผมและคนอื่นๆและประชาชนก็มีความไม่ได้ต่างกันที่มีความรู้สึกต่อตัวคุณทักษิณ
อืม ค่ะ
เพราะฉะนั้นเนี่ยนะครับไอ้การที่ถ้าเป็นสมัยก่อนป่านนี้เนี่ยครับมวลชนคนเสื้อแดงนี่เต็มแล้วนะครับบรรดาผู้แทนราษฎรเนี่ยนะครับก็ต้องร่วมจัดคึกคักได้ลองดูสภาพผมไม่แน่ใจว่าใครจะคิดหรือไม่คิดแต่ว่าอารมณ์ที่มันคับแค้นถ้าไม่รู้จักการปล่อยวางเลยในวันที่แข็งแรงที่สุดยังสู้ไม่ได้นะครับผมเคยเป็นหัวแถวตรงนั้นทำไมผมจะไม่รู้ว่าสถานการณ์มันอยู่ตรงไหนอย่างไรเพียงแต่ว่าถ้าไม่รู้จักการปล่อยวางนะครับไม่รู้จักคำว่าผมพอแล้วไม่รู้จักกรรมกับคำว่าเสียสละให้กับประเทศชาตินะครับมีคนเนี่ยนะครับที่เขาเอาชีวิตไปแลกให้กับตัวเองเนี่ยมันมากเกินนะครับมันมากมากถึงมากที่สุดแล้วคนตายเป็นร้อยบาดเจ็บ สอง พันจำคุกเนี่ยครับขณะนี้ก็ยังมีอยู่นะครับผมก็คดียังยาวเป็นหางว่าวอยู่นะครับเพราะฉะนั้นอย่างไรก็ตามนั้นถ้าคุณทักษิณยังจะคิดสู้เหมือนนะครับเหมือนเมื่อ สิบยี่สิบ ปีที่ผ่านมานี้มันจะไม่เหมือนเดิมอีกต่อไป
ค่ะ
ถามว่าเนี่ยนะครับทำไมคุณทักษิณ จะต้องตัดสินใจไปทั้งถ้าคุณทักษิณยังอยู่เนี่ย
ค่ะ
ในวันนั้นก็อาจจะมีแผงฤทธิ์อะไรได้อยู่บ้างเนี่ยนะครับเพราะว่าต้องยอมรับว่าเขาในซีกนี้เขามากบารมีที่สุด
อ่า อ่า ค่ะ
แต่ว่าเนี่ยนะครับถามว่าทำไมจะต้องรีบไป มันก็มีข่าวลอยมาจากไหนก็ไม่รู้ว่า ศาลจะออกหมายบังคับห้ามไม่ให้ออกนอกประเทศจนกว่าจะคดีวินิจฉัยเสร็จในวันที่เก้า
อ๋อ
โดยจะมีคำสั่งออกในวันที่ห้า เป็นข่าวโคมลอยผมก็พยายามจะเช็คหาว่ามาได้ยังไงเพราะว่าเราไม่ได้ยิน นะครับเช็คกับคนที่เกี่ยวข้องก็ไม่ได้ยิน นะครับคนที่เกี่ยวข้องคุณชาญชัยเนี่ยเขาไปยื่นเอาวันที่ห้านะ
ค่ะ
นะครับแล้วก็ศาลนัดฟังคำสั่งเนี่ย ในวันที่แปดตอนบ่ายสามโมง
อืม
ในวันที่คุณทักษิณนัดที่จะกลับมา
ค่ะ
ทีนี้เนี่ยนะครับ ถามว่าในพอข่าวชิ้นนี้เนี่ยนะครับออกมาเนี่ย คุณทักษิณต้องตัดสินใจข่าวนี้มันชุลมุนมาตั้งแต่คนในครอบครัวจะไป ด้วยนี่นะครับยกเว้นคุณอุ๊งอิ๊ง รวมกระทั่งตอนแรกข่าวว่าจะไปหัวหิน นะครับไปหัวหินตมมันจะเกี่ยวอะไรด้วยการท่าก็ไม่เกี่ยว
ค่ะ ค่ะ
ต่อมาก็บอกไปสิงคโปร์ไปพบแพทย์
โดนตมกักนานไปหน่อย
ทีนี้เนี่ยนะครับก็คือหมายความว่า
ค่ะ
พอข่าวนี้นะครับมันปล่อยไปเนี่ย
อ่า
ตมกับการท่านี่มาดัก
ค่ะ
ทั้งที่ตมนี่ครับเขาก็อ่านนะครับสื่อโซเชียลมีเดียก็รู้ว่าคุณทักษิณไม่ได้มีเงื่อนไขห้ามออกนอกประเทศ
อ่า
เพราะนี่ครับคดีหนึ่งหนึ่งสองนั้นได้ยกฟ้อง
จบแล้ว ค่ะ
แต่ถามว่าตมเนี่ยนะครับ ทำไมเขากล้า
อืม
ก่อนหน้านี้ก็รู้ว่าคุณทักษิณเนี่ยนะครับในซีกนี้เนี่ยแม้ว่าจะเป็นเป็นนายกรัฐมนตรีแต่ความรู้สึกของคนเนี่ย
ค่ะ
ว่าเขาใหญ่สุด
ค่ะ
แต่วันนั้นตมกล้า
อืม
นะครับ ทั้งที่รู้ว่านี่นะครับไม่มีเรื่องการห้ามออกนอกประเทศ
ค่ะ
แต่ว่าไปตรวจจนกระทั่งดึงเวลาสองชั่วโมงแน่นอนที่สุดคนที่หงุดหงิดที่สุด นะครับก็คือตัวคุณทักษิณเอง
ค่ะ
การท่านี้นะครับแน่นอนที่สุดกระทรวงคมนาคมเขาดูแลเนี่ย
อ่า
แต่ว่าก็ทำอะไรไม่ได้เลย
ซึ่งคุณสุริยะคุมอยู่
ก็คุณสุริยะยังเข้าอะไรเข้าไปไม่ได้ยังเข้าอะไรไม่ได้เลยวันนั้น
ค่ะ
นะครับนั่นคือสถานการณ์ย่อมที่จะเห็น ทีนี้เนี่ยนะครับ ถ้าไปต้องการจะพบแพทย์ นะครับอ้างว่าสนามบินของสิงคโปร์เนี่ย
ปิดก่อน
นะครับปิดสี่ทุ่มแม้ว่า Google จะบอกว่าปิดยี่สิบสี่ชั่วโมงเอาสมมติว่าปิดสี่ทุ่ม ก็จะบินไปทำไม
อืม
นะครับถ้าเจตนาจะพบแพทย์รุ่งเช้าก็ไปได้เพราะมีใครห้ามได้นี่
อ่าทำไมต้องเป็นวันที่สี่
ใครจะห้าม ทำไมทำไมต้องต้องรีบไปเพราะข่าวมันหนาหู
อ่า
นะครับและเจอปรากฏการณ์นั้น
ค่ะ
ทีนี้นะครับ ถ้าไปสิงคโปร์เนี่ยนะครับ ระยะทางเนี่ย แน่นอนที่สุดก็ประมาณ หนึ่งพันห้าร้อย กิโล
ค่ะ
นิดๆหน่อยๆเผื่อเนี่ย
สามชั่วโมง
นะครับ คือสองชั่วโมงแต่เวลามันเหลื่อม
เกือบค่ะ
เหลื่อมไปหนึ่ง ทีนี้เนี่ยนะครับ การเติมน้ำมันเป็นเป็นมันเป็นเครื่องอธิบาย
ค่ะ
นะครับบรรดานักบินเขารู้เนี่ย
ค่ะ
ถ้าไปสิงคโปร์จะต้องเติมน้ำมันเท่าไหร่
อ่า
ถ้าจะไปที่ดูไบสหรัฐอาหรับเอมิเรตส์
ต้องเติมเท่าไหร่
ต้องเติมน้ำมันเติมน้ำมันเท่าไหร่นะครับถ้าไปสิงคโปร์เขาจะไม่แบกน้ำมันเกินความจำเป็น
อ่า เพราะว่ามันเป็นกฎอยู่ละเผื่อเกิดเหตุฉุกเฉินต้องปล่อยน้ำมัน
นะครับ คือ คือหมายความว่าเนี่ยนะครับวงในแวดวงนักการการบินนั้นเนี่ย
ค่ะ ค่ะ
เขารู้
ค่ะ
นะครับและรวมกระทั่งในช่วงบินวนนั้นเนี่ย หลายคนว่ากำลังคิดอะไรพวกนักบินเนี่ยบอกเลยว่า ก็เจรจานะครับที่จะเข้าน่านฟ้าไงเพื่อขออนุญาต
อืม
ทีนี้เนี่ยนะครับ เมื่อไปถึงแน่นอนที่สุดนั้น มีใครกล้าเขียนว่าจะไม่มาวันที่เก้าไหม
อืม
ในประเทศไทยนี่นะครับรุ่งเช้าจะโหวตเลือกนายกอ่ะ
ค่ะ
นั่นก็วุ่นแล้วนะ
ค่ะ
นะครับแทบจะสภาพมันแทบจะไม่มีแล้วเนี่ย
ค่ะ
ก็ต้องก็ต้องอธิบายเนี่ยนะครับตามความที่ปรากฏ
ตีสองกว่าถึงดูไบปุ๊บโพสต์เลย
นะครับแล้วก็บอกว่านะครับจะกลับมาในวันจันทร์ที่แปด
อ่า
วันจันทร์ที่แปดก็คือวันมะรืนนี้แล้วเห็นไหม
อืม
ทีนี้เนี่ยนะครับถามว่าการกล่าวอ้างเนี่ยครับในโพสต์สุดท้ายก็ก็พูดในลักษณะที่ว่า นะครับต้องการเจอหมอกระดูกหมอเรื่องปอด
ค่ะ
นะครับรวมกระทั่งพบเพื่อนก็ตาม เป็นเหตุผลที่มันเป็นปลายเปิด
ค่ะ
นะครับเพราะการเจ็บไข้ได้ป่วยเนี่ยครับเป็นการอธิบายที่ง่ายที่สุด นะครับเช่นอาการยังไม่ดี นะครับจะไปในวันหลัง ทีนี้ถามว่า แล้วนะครับปกติหลักการของศาลเนี่ยนะครับในฐานะที่ผมเคย ขึ้นศาลต้องคดีมามากมายเนี่ย
ค่ะ
มันอยู่มันอยู่ยังไง
อืม
คือคดีในวันที่เก้ากันยานี้เนี่ย
เก้า
ไม่ใช่คำตัดสิน ไม่ใช่คำพิพากษา แต่นี่นะครับเป็นคำสั่ง ว่าจากคำพิพากษาเดิมนั้นเนี่ย ได้ไปรับโทษจริงหรือไม่ ไม่ว่าจะเป็นเนี่ยนะครับ จะเป็นการ กล่าวอ้างนะครับไม่ว่ากฎหมายราชทัณฑ์ปวิอาญาอะไรก็ตาม ดังนั้นเนี่ยนะครับเมื่อเป็นคำสั่งเนี่ย ซึ่งไม่ใช่เป็นคำพิพากษาเนี่ย นะครับ ศาลเนี่ยนะครับสามารถอ่านได้ทันทีในวันที่เก้า
อ๋อไม่ต้องรอคุณทักษิณจะมาไม่มาไม่เกี่ยว
คือคำคำพิพากษาจบไปแล้ว
อ่า
นะครับที่ลงโทษเนี่ยนะครับไอ้
หนึ่ง
ไอ้ไอ้ของเดิมเนี่ยนะครับสองปีคดีที่รัชดาขาดอายุความเหลือสิบนับพร้อมหนึ่งเหลือแปด
ค่ะ
ได้รับบรมราชโองการลดโทษ
เหลือหนึ่ง
เหลือหนึ่งปี
ค่ะ
คือหมายความว่าคำพิพากษาจบไปแล้ว
อ่า
นะครับเหลือคำสั่งว่ารับโทษจริงหรือไม่
อ่า
และถ้าศาลเห็นว่ายังไม่รับโทษจริง นะครับและถ้าคุณทักษิณไปเกี่ยวข้องด้วย
ค่ะ
นะครับเหตุผลง่ายๆแบบที่ทางอังเคิลเขาเขาโพสต์
ค่ะ
ที่เขาอธิบายว่า
เซ็น ค่ะ
ตอนคุยก็ดีกันอยู่พอตอนจะถ่ายรูปก็ เอา
เอาปลอกคอมาใส่เอาเฟือกเฟือกอ่อนขออภัยเฟือกอ่อน
เอาเอาปอกเปลือกคอมาใส่ นะครับแล้วก็คล้องแขน
ค่ะ
คือความเป็นจริงนั้นเนี่ยนะครับในการเบิกความของแพทย์ส่วนต่างๆไม่ว่าเรื่องบินห้องนะครับ มันจะกลายเป็นคนอีกห้องด้วยและรวมกระทั่งเนี่ยนะครับเรื่องยาเรื่องการรักษาทุกอย่างมันผิดสังเกต
ค่ะ
การเบิกความเนี่ยนะครับของแพทยสภา รวมกระทั่งแพทย์โรงพยาบาลตำรวจและส่วนราชทัณฑ์อย่างที่ผมบอกว่าไม่ได้เป็นคุณอะไรเลยนั่นเนี่ย สำคัญที่สุดนั้นเนี่ยนะครับผมในโดยหลักเนี่ยอยากให้คุณทักษิณได้กลับมายังประเทศไทย ความเป็นจริงเรื่องราวต่างๆนั้นเนี่ยนะครับ มันก็ฟาดฟันกันมามากแล้ว
อืม
ถ้าคุณทักษิณเนี่ยนะครับ ต้องการจะใช้ชีวิต ในประเทศไทย ก็ต้องกลับมา
ค่ะ
เพราะทันทีที่คุณทักษิณไม่กลับมาในวันที่แปด นะครับเหตุการณ์เนี่ยนะครับในวันที่เก้าก็จะกลายเป็นคนละเรื่องหลังจากนั้นเนี่ย พรรคเพื่อไทยผมไม่รู้ว่าคุณวิ่งเธอจะเป็นหัวหน้าได้ถึงวันไหนนะ
ค่ะ
นะครับเพราะว่ามันต้องแบกภาระต้องตอบคำถาม เพราะเป็นคนการเมืองเนี่ยนะครับถ้าเป็นบุคคลธรรมดาก็ไม่มีใครไปไม่มีใครไปถาม
ค่ะ
นะครับไม่มีใครไปเกี่ยวข้อง นะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยนะครับอย่างไรก็ตามนั้น จากโดยพฤติกรรมตั้งแต่อดีตที่หายเข้าไปเนี่ยนะครับ จะนับสองครั้งหรือจะนับหนึ่งครั้งก็ร่วมๆสิบเจ็ดหรือสิบห้าปีในรอบนั้นเนี่ย
ค่ะ
มาครั้งนี้ก็สรุปความกันได้ว่า ในระยะเวลาเนี่ยนะครับ ในช่วงที่คุณทักษิณอยู่ต่างประเทศนั้น คุณทักษิณมีความแข็งแรงทางการเมืองมากที่สุด เพราะคนไทยเนี่ยจำภาพสุดท้าย ของคุณทักษิณคือการถูกยึดอำนาจ
ค่ะ
และคุณทักษิณก็บอกว่าถูกกลั่นแกล้งจากคณะยึดอำนาจ เป็นเพราะเนี่ยนะครับคณะยึดอำนาจตั้งคตส เกิดปรากฏการณ์ตุลาการพิวัตร
ค่ะ
แต่เมื่อคุณทักษิณกลับมานั้นเนี่ย ก็ไปสารภาพสิ้น ว่าเคารพในกระบวนการยุติธรรมยอมรับว่ากระทำความผิดจริง และบัดนี้สำนึกแห่งการกระทำนั้นแล้ว
ค่ะ
และเป็นการสารภาพต่อพระเจ้าแผ่นดิน แม้ว่าเหตุผลเนี่ยนะครับในการกลับมาอ้างว่าจะมามาเลี้ยงหลาน ขออนุญาตกลับมาเลี้ยงหลานผมแก่แล้ว แต่ว่าทุกเรื่องไม่ได้เป็นอย่างนั้นกันมาตั้งแต่ต้น เพราะฉะนั้นเนี่ยนะครับ คุณทักษิณต้องคิดมากที่สุด แต่ผมเนี่ยค่อนข้างจะเชื่อกันไปว่า คนเราถ้าต้องการที่จะนะครับเผชิญกับชะตากรรม นะครับตามที่บอกว่าเคารพในกระบวนการยุติธรรมนั้น นะครับตัวเองไม่มีความจำเป็นจะต้องไปถึงดูไบ และเนี่ยนะครับถ้าจะพบแพทย์รุ่งเช้าก็ไปได้ไม่กลัวจะห้ามอะไร
อืม
นะครับยืนยันว่าไปเอาเจ้าหน้าที่ไปด้วยก็ได้
ค่ะ
นะครับแต่ว่า ทั้งหมดมันไม่ใช่ เพราะองคาพยพที่ไปก็คือชุดรักษาความปลอดภัย
อืม
และก็คนทำครัว
ค่ะ
นะครับมันมองปรากฏการณ์นี่นะครับและการเติมน้ำมันนั้น มันเป็นการอธิบายเจตนาตั้งแต่ทีแรก
ค่ะ
นะครับแต่ว่าเขาจะมาโพสต์ว่าเขาจะไม่กลับมาเนี่ยนะครับวงโหวตนายกเนี่ยนะครับยิ่งจะเจ๊งบงหนักเข้าไปอีก
อืม
นะครับสถานการณ์โรคแทรกเต็มกันไปหมด
แต่ก็โทรกลับมาอีกนะคะยังไงก็จะกลับ
โทรศัพท์โทรได้โทรได้ทุกเมื่อนะครับ ไอ้ประเด็นของคุณทักษิณเนี่ยอะไรก็ได้ตลอดระยะเวลาเนี่ยครับช่วงที่เคยรู้จักกันก็
ค่ะ ค่ะ
ก็มีหลากหลายตอนแต่ว่าที่ผมมองก็คือว่า
อ่า
มันก็พิสูจน์ได้ง่ายอยู่แล้ว
ค่ะ
ว่าวันจันทร์ที่แปดนี่มาหรือไม่
อ่า คือถ้าถ้าฟังแบบนี้หลายคนเชื่อว่าน่าจะไม่มา แล้วถ้าสมมุติว่าไม่มาจริงๆในส่วนศาลคุณจตุพรบอกอย่างไรก็ไม่กระทบศาลสั่งอยู่ดี แล้วอนาคตของลูกสาวล่ะคะ
ก็คดีของคุณอุ๊งอิ๊งก็อีกยาวไกล ในทางการเมืองนั้นเนี่ยนะครับ จากปรากฏการณ์เรื่องคลิป คำวินิจฉัย และถ้า
ค่ะ
คุณทักษิณเนี่ย นะครับไม่กลับมาเนี่ย
ค่ะ
การอยู่ต่างประเทศของคุณทักษิณ ไม่เหมือนเหมือนเมื่อช่วงสิบเจ็ดปีที่แล้วอีกต่อไป
ยังไงคะ
เพราะในช่วงสองปีที่ผ่านมานั้น คุณทักษิณจะรู้ตัวหรือไม่รู้ตัวก็ตาม คุณทักษิณทำลายแนวร่วมมวลชน อารมณ์ของประชาชน ที่เคยมีความศรัทธาต่อคุณทักษิณ นะครับเกือบหมดสิ้นยังมีเหลืออยู่บ้าง
อืม
นะครับแต่ผมภาษาผมก็บอกว่าเกือบหมดสิ้น พี่น้องคนเสื้อแดงผมเชื่อว่าหูตาสว่าง
ค่ะ
นะครับกับคนที่เขาชีวิตไปแลกให้ นะครับทั้งตายเจ็บติดคุกกันระเนระนาดกันไปหมด ผมก็เป็นคนหนึ่งในนั้นแต่บังเอิญผมฟาดกันมาก่อนที่จะกลับมากันไม่กี่วัน นะครับว่า นะครับว่าคุณทักษิณที่พูดถึงผู้กองธรรมนัสรู้สึกผิดที่ไว้ใจคนผิด
อืม ไว้ใจคนผิด
ผมและคนอื่นๆและประชาชนก็มีความไม่ได้ต่างกันที่มีความรู้สึกต่อตัวคุณทักษิณ
ค่ะ
เพราะฉะนั้นเนี่ยนะครับไอ้การที่ถ้าเป็นสมัยก่อน
ค่ะ
ป่านนี้เนี่ยครับมวลชนคนเสื้อแดงนี่เต็มแหละ
อ่า
นะครับบรรดาผู้แทนราษฎรเนี่ยนะครับก็ต้องร่วมจัดคึกคัก
อืม
แต่ลองดูสภาพ ผมไม่แน่ใจว่าใครจะคิดหรือไม่คิด
ค่ะ
แต่ว่าอารมณ์ที่มันคับแค้นถ้าไม่รู้จักการปล่อยวางเลย ในวันที่แข็งแรงที่สุดยังสู้ไม่ได้
ค่ะ
นะครับผมเคยเป็นหัวแถวตรงนั้นทำไมผมจะไม่รู้ว่าสถานการณ์มันอยู่ตรงไหนอย่างไร
ค่ะ
เพียงแต่ว่าถ้าไม่รู้จักการปล่อยวาง นะครับไม่รู้จักคำว่าผมพอแล้ว ไม่รู้จักกับคำว่าเสียสละให้กับประเทศชาติ นะครับมีคนเนี่ยนะครับที่เขาเอาชีวิตไปแลกให้กับตัวเองเนี่ย มันมากเกินนะครับมันมาก มากถึงมากที่สุดแล้วคนตายเป็นร้อยบาดเจ็บ สองพัน จำคุกเนี่ยครับขณะนี้ก็ยังมีอยู่นะครับผมก็คดียังยาวเป็นหางว่าวอยู่ นะครับเพราะฉะนั้นอย่างไรก็ตามนั้น ถ้าคุณทักษิณยังจะคิดสู้เหมือน นะครับเหมือนเมื่อ สิบยี่สิบปีที่ผ่านมานี้ มันจะไม่เหมือนเดิมอีกต่อไป
ถ้าถ้ามองในมุมคิดสู้นะคะคุณจตุพรจะสู้ในรูปแบบไหนในรูปแบบยังคงดำรงความเป็นพรรคเพื่อไทยภายใต้การสืบทอดอำนาจของทายาทตระกูลชินวัตรหรือคนการเมืองที่ไว้ใจได้หรือยังไงคะเพราะวันนี้เองอ่ะคุณนพดลก็ลาออกแล้วแล้วคนก็คาดการณ์ว่าไอ้ภาพไหลออกจากเพื่อไทยมันจะปรากฏขึ้นเรื่อย
คือผมกับคุณนพดลเนี่ยเจอด้วยความบังเอิญเนี่ยนะครับในที่หนึ่ง
ๆค่ะ
ผมก็ได้ยินข่าวมาก่อนหน้านี้อยู่แล้ว
อ่า
หลายหลายเดือนมาแล้วนะครับ
ค่ะ
ก็โดยส่วนตัวก็ดีกันมันก็เจอหน้าถามว่าพี่ได้ข่าวว่าจะลาออกพระบรรดานักการเมืองก็ได้ยินแล้วก็ระแคะระคายก็เข้าหูผมเขาบอกกำลังตัดสินใจ
อืม
แต่ว่ามันก็เหมือนผมเข้าใจได้ว่าในช่วงสถานการณ์ที่มันเข้มข้นเนี่ย นะครับกำลังหัวเลี้ยวหัวต่อ ยังไม่สิ้นสงสัยนั่น ลาออกก็เดี๋ยวหาทิ้งกันนู่นนี่นั่น
อ่า
นะครับจนกระทั่งว่าเปลี่ยนผลเป็นอย่างอื่นกันไม่ได้
ค่ะ
คือเขาก็เป็นคนที่มีเกียรติแล้วก็เป็นเป็นนักเป็นนักเรียนทุนนะครับแล้วก็เป็นคนที่มีฝีไม้ลายมือคนหนึ่งเนี่ย
อืม
เพราะฉะนั้นเนี่ยนะครับเขาเขาตั้งใจมานานแล้ว
ค่ะ
นะครับเพียงแต่ว่าพอมันมีสถานการณ์เหมือนผมเนี่ยไม่พอใจกันมายาวนานกว่าจะเดินออกมาได้เนี่ยไม่ใช่เรื่องง่าย
ค่ะ
นะครับเพราะมันมีคนตายมันมีคนเจ็บมันมีคนติดคุกอะไรกันมามากมาย กรณีของนพดลปัตมะเนี่ยนะครับ
ค่ะ
แม้ว่าไม่ได้อยู่ในลายเดียวกับผมแต่ว่ารู้จักกันในฐานะที่เป็นคนการเมืองมาด้วยกัน นะครับเขาตั้งใจออกกันมาหลายเดือนแล้ว
อืม
นะครับเพียงแต่ว่ามันเพิ่ง นะครับมันเพิ่ง ได้จังหวะที่จะออกกันมาได้
มาจังหวะนี้ค่ะ
นะครับเพราะว่าเขา เป็นผู้แทนบัญชีรายชื่อลาออกก็ไม่ต้องเลือกตั้งซ่อม
ค่ะ
นะครับลำดับก็ขยับกันไป
เลื่อนลำดับ ค่ะ
เพียงแต่ว่าเนี่ยนะครับเขาก็รู้แล้วว่ามันมันไปยาก
อืม
ทีนี้เนี่ยครับในการสู้สนามการเลือกตั้งเนี่ย ถ้านี่นะครับในวันที่เก้าเนี่ยนะครับคุณทักษิณไม่ไปศาลเนี่ย
ค่ะ
ในการรณรงค์หาเสียงเลือกตั้งเนี่ย นะครับขณะนี้ลองไปลองเดินดูนะครับมันถามว่ามันอาจมันหมดเลยบอกมันมันจะไม่หมดเลย แต่ว่านี่นะครับมันไม่เหมือนเดิมอีกต่อไป ครึ่งของครั้งที่แล้วนี่ยังยากเลย
ค่ะ
นะครับครึ่งของหนึ่งร้อยสี่สิบเอ็ด จะได้ถึงเจ็ดสิบหรือเปล่า คือการเมืองไม่ใช่เรื่องการปรามาสนะ
ค่ะ
แต่ว่าเนี่ยครับการไปอธิบาย กับประชาชนนั้นมันต้องมีความชอบธรรมอยู่ด้วย
อืม
นะครับและในส่วนของภาคประชาชนนั้นเนี่ย มันไม่ได้อยู่ที่ว่าการพูดอะไรของแกนนำ
ค่ะ
แต่คนเนี่ยนะครับเขาเอาชีวิตเข้าไปแลกให้ นะครับและเมื่อความจริงมันปรากฏในช่วงสองปีนั้น ตอนอยู่ไกลนะมันไม่เห็นนะ นะครับว่าตัวตนเขาเป็นเช่นไรเนี่ย แต่ว่านี่นะครับวันนี้เนี่ยจะเห็นได้อย่างชัดเจนว่า บรรดานักต่อสู้ทั้งหลายเนี่ย ยกเว้นเนี่ยนะครับไม่กี่คนที่ยังอยู่ก็อยู่กันไปเถอะไม่มีปัญหาอะไร นะครับให้เขียน เฟซบุ๊ก ด่าก็ด่าไปนะครับไม่มีราคาค่างวดอะไรหรอก
ค่ะ
นะครับ แต่ว่าโดยปรากฏการณ์นั้นเนี่ยนะครับผมก็มองว่า มันไม่มีวันจะกลับมาเหมือนเดิมอีกแล้ว
อืม
นะครับแม้ว่านี่นะครับจะมีความพร้อมเรื่องโภคทรัพย์ แต่ว่า มันเป็นเรื่องความรู้สึก
ค่ะ
มันเป็นเรื่องของความชอบธรรม นะครับว่าเมื่อความชอบธรรมมันไม่เหลืออยู่ นะครับทั้งสองส่วนปกติก็เป็นสองขาเนี่ย นะครับคนเสื้อแดงขาหนึ่งพรรคเพื่อไทยขาเนี่ย ซึ่งขณะนี้นั้นเนี่ยนะครับแต่ละขาก็ไม่มีสภาพในทางปฏิบัติ
อืม
นะครับเพราะว่า เราเองก็แลเห็นกันอย่างชัดเจนอยู่ว่า ในช่วงสองปีเนี่ยคนอารมณ์ของผู้คนมันไม่เหมือนเดิมนะ
ค่ะ
แล้วสมัยก่อนนี่นะครับโอ้ด่าหน้าด่าผมเงินยับเยินแต่ตอนหลังหลังจากนั้นไม่นานนะ
ค่ะ
นะครับผมก็ยืนซดของผมอย่างนี้ และจนกระทั่งวันนี้ก็ไม่ไม่มีเสียงอะไรยกเว้นไอ้ขี้เถ้อบางคน นะครับกระจอกงอกง่อยนั่นก็ไม่ถือสาไอ้นั่นก็โชว์ไป
ค่ะ ค่ะ
นะครับชีวิตก็ มันกระจอกงอกง่อย
อืม
ทีนี้นะครับ พอมาถึงจุดนี้เนี่ย ผมยังมองไม่เห็นว่า จะเอาความชอบธรรมอะไรไปสู้ในสนามการเลือกตั้ง
อืม
ภาพของการประกาศแลนด์สไลด์ แบบการเลือกตั้งเนี่ยนะครับปีหกหก ไม่เหลือสภาพ
อืม
นะครับจะเป็นพรรคต่ำกว่าของตัวเองที่เคยได้เนี่ยต่ำกว่าเป็นครึ่ง เอาผมยกตัวอย่างเอาสสเนี่ยนะครับที่อยู่ตะเข็บชายแดนไทยกัมพูชาทั้งหมด
ค่ะ
ใครจะกล้าใส่เสื้อพรรคเพื่อไทยหาเสียงวะ
อืม
แล้วมันลามเข้าไปในส่วนในต่างๆแม้กระทั่งบรรดาพรรคร่วมเนี่ยก็เหนื่อยยากเนี่ยที่ผ่านมาเนี่ย เพราะแน่นอนที่สุดนั้นมันต้องรับเรื่องราวที่เขาเห็นอารมณ์ของผู้คน ลองดูอารมณ์ความไว้วางใจรัฐบาลต่ำห้า นะครับที่เหลือเป็นความไว้ใจของกองทัพจะมากนะครับจะอะไรก็แล้วแต่นะมันมันเกือบหมด
ค่ะ
นะครับและยิ่งการเดินทัพของแม่ทัพภาคที่สอง นะครับวันนี้รั้วมหาลัยเปิดและพูดแต่ละสปีดนั้นเนี่ย มันทำให้ประชาชนเกิดความรักชาติอย่างมีนัยยะสำคัญ
กินใจค่ะ
นะครับเพราะฉะนั้นอย่างไรก็ตามนั้นเนี่ย นะครับก็วัดอีกตัวหนึ่งในวันที่เก้า
อ่ะ
นะครับคุณทักษิณมานะครับผลเป็นลบก็แน่นอนที่สุดทัพก็แตก
อืม
ไม่มานะครับก็ยิ่งก็ทัพยังไงก็ต้องแตก
ค่ะ
เพียงแต่ว่านี่นะครับก็ ก็ดูว่าในการเลือกตั้งครั้งต่อไปนั้น มันจะเหลืออยู่กี่ใครกี่คนเพราะว่า ถ้าทางนี้นะครับพรรคประชาชนเขาไม่ล็อกกันล่วงหน้าเอาไว้เนี่ย นะครับกับพรรคภูมิใจไทยเมื่อไม่ให้สะสมคะแนนที่ไปถึงครึ่งนั้นถ้าคุณทักษิณไม่มาวันที่เก้า
ค่ะ
นะครับคนจะไหลแต่ว่ามันไอ้นี่มันก็เข้าเงื่อนไขแล้วว่า
อ่า
นะครับก็ต้องรอสี่เดือนแต่ว่านี่นะครับ
อ่า
ถ้าคุณทักษิณมาแล้วผลเป็นลบนี่ก็กลายเป็นอีกข้อหนึ่งเหมือนกันก็ไม่ได้ต่างกัน
ค่ะ ค่ะ
ผมว่านี่นะครับท่วงทำนอง ที่เขาเรียกว่าควันหลงอารมณ์ค้างอารมณ์โกรธอะไรกันเนี่ยลองนึกช้าๆแต่ว่า คนที่เขาไปตายเขาไปเจ็บเขาไปติดคุกให้เนี่ยเขาทนทุกข์ทรมานขนาดไหน
อืม
นะครับเขาเจ็บทั้งกายและใจแต่จนกระทั่งเมื่อความจริงปรากฏนั้นเนี่ย นะครับอารมณ์ความรู้สึกคุณทักษิณมีความรู้สึกขนาดนี้แค่นั้น
อืม
แต่คนที่เขาไปตายไปเจ็บไปติดคุกให้เนี่ย
ค่ะ
นะครับเขาจะทุกทนทรมานขนาดไหน
ค่ะ
เพราะฉะนั้นเนี่ยนะครับเราอาจจะมีความรู้สึกความเจ็บของตัวเอง แต่ไม่รู้ว่าความเจ็บของคนอื่นนั้นเนี่ย มันมีมากนะครับดังนั้นอย่างไรก็ตาม คือถ้าไม่ปล่อยวางมันก็จบกันโดยสภาพ
อืม
แล้วก็ท้ายที่สุดนะครับจิตก็จะตกกันตามลำดับ
ค่ะ
นะครับผมไม่มีอะไรจะแนะนำหรอกแต่ผมบอกว่า ต้องรู้จักคำว่าพอบ้าง
อืม
นะครับการแข่งขันจบแล้วรู้แพ้รู้ชนะรู้ไป
ค่ะ
เวลาคุณชนะเขาเนี่ยนะครับคุณก็เห็นกันอยู่แล้ว
ค่ะ
นะครับวันที่คุณแพ้คุณก็ต้องยอมรับดิ
อืม
วันที่คุณชนะคนอื่นที่แพ้เขาก็ยอมรับ
ค่ะ
นะครับบ้านเมืองมันจะได้เดินต่อไปได้
ค่ะ
นะครับแต่ผมก็ดูปรากฏการณ์แล้วเนี่ยนะครับอย่างไรก็ตามนั้น นะครับพรรคในในสายไทยรักไทยพลังประชาชนจนกระทั่งพรรคเพื่อไทยที่มันอยู่ได้นานนะเพราะตัวคุณทักษิณอยู่นอก
ค่ะ
นะครับนี่แต่คุณทักษิณอยู่ในเนี่ยนะครับตั้งแต่ต้นตอนนั้นมาเนี่ย นะครับสถานการณ์ไม่ใช่เป็นอย่างนี้
อืม รอจับตาวันที่แปดนะคะ คุณทักษิณจะมาอย่างที่ได้มีการโพสต์ทั้งในโซเชียล แล้วก็โทรมายืนยันกับคนการเมืองใกล้ชิดหรือเปล่า แต่ใดๆคุณจตุพรบอกว่าไม่ว่าจะมาหรือไม่มาเนี่ยสถานการณ์มันแทบจะไม่ต่างกัน วางเกมทั้งหมดผิดมาตั้งแต่ต้นค่ะ ไม่ว่าจะใดๆที่เกิดขึ้นเชื่อว่าหลายคนที่ติดตามรายการจะเห็นนะคะว่าตลอดระยะเวลาเนี่ยคุณจตุพรพยายามที่จะแนะนำว่าควรที่จะทำอย่างไร แต่ก็อย่างที่อย่างที่เห็นค่ะไม่เป็นผล เพราะฉะนั้นพอมาถึงวันนี้วันที่หลายคนเฝ้าจับตาว่าคุณทักษิณจะหนีไปเลยหรือเปล่า คุณจตุพรก็เลยพูดได้เพียงแค่ว่าให้รู้จักคำว่าพอแล้วก็ปล่อยวางนะคะ